จากเส้นทางสีขาวคราวเริ่มต้น การพยาบาลเรียนรู้จนสิ้นสงสัย ด้วยสมองสองมือหนึ่งหัวใจ ดูแลให้ทุกเพศวัยสุขภาพดี วันเดือนปีที่ผ่านไปใต้หมวกขาว หลากเรื่องราวฝ่าฟันสู้อยู่ทุกที่ ด้วยความรักความเมตตาและปราณี ด้วยหน้าที่และศรัทธาพยาบาล จนมาถึงวันอำลาคราเกษียณ ยังภาคเพียรสืบสานเส้นทางฝัน เพื่อประชาสุขภาพดีทุกชีวัน จรรยาบรรณพยาบาลมุ่งก้าวไป ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงพยาบาลน่านมีผู้เกษียณอายุราชการ ในตำแหน่งพยาบาลจำนวนเจ็ดท่านดังนี้ หนึ่ง คุณสุกุมารต้อยแก้ว พยาบาลวิชาชีพเชี่ยวชาญ รองผู้อำนวยการฝ่ายการพยาบาล และหัวหน้ากลุ่มภารกิจด้านการพยาบาล
ความรู้สึกก็คือภาคภูมิใจค่ะ เพราะว่าภาคภูมิใจที่ตัวเองเอ่อปฏิบัติงานหรือทำงานมาในองค์กรสาธารณสุขที่มีชื่อเสียงนะคะ อีกอันนึงก็คือรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองในแง่ของการความอดทนที่ได้ดำเนินงานเสียสละ มีการปฏิบัติทั้งในสภาวะปกติและในภาวะฉุกเฉิน อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวเองได้เรียนรู้ในการทำงานแล้วก็นำสิ่งที่ได้เรียนรู้เนี่ยเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันในการที่จะใช้ชีวิตต่อไปด้วยค่ะ สำหรับสิ่งที่อยากจะฝากสำหรับเจ้าหน้าที่ทุกท่านหรือบุคลากรหรือน้องๆทุกคนก็คือ การการเปลี่ยนแปลงของสภาพสังคมหรือสภาพแวดล้อมในปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทุกคนน่าจะต้องเตรียมตัวก็คือปรับตัวและเปลี่ยนแปลงให้ทันกับสถานการณ์ของโลกที่เปลี่ยนไป เพื่อที่จะทำให้เราสามารถที่จะปฏิบัติงานรวมถึงรู้สึกดีต่อการที่จะทำงานต่อไปข้างหน้าได้อย่างเต็มที่และก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ ขอให้มีพลังและมีความสุขในการทำงานต่อไปในโรงพยาบาลน่าน ขอบคุณค่ะ
สอง คุณระเบียบ วงวิวัฒนะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มงานการพยาบาลชุมชน
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เบียบนะคะ พี่เบียบ Mister Yes ค่ะ ก็ดีใจที่ตัวเองได้อยู่ในโรงพยาบาลน่านตลอดเป็นเวลา สามสิบเก้า ปี ที่ทำงานตรงจุดนี้เริ่มจากงานที่ อี อาร์ ไอ ซี ยู ก่อน อยู่ที่นั่นมา หก ปี ก็รู้สึกรักมาก รักพี่ที่เป็นหัวหน้าและทีมงานที่ตึกอุบัติเหตุ แล้วได้ย้ายหลังจากนั้นย้ายมาที่เวชกรรมสังคม ก็อยู่ปฐมภูมิจนถึงเกษียณในวันนี้ค่ะ สิ่งที่ภูมิใจมากๆที่อยู่โรงพยาบาลน่านก็คือได้ทำงานได้รับมอบหมายงานหน้าที่มา แล้วทุกอย่างก็ได้รับการสนับสนุนที่ดีทั้งผู้บริหารทีมงานทำให้งานยากๆกลายเป็นงานง่าย และงานทุกอย่างก็สำเร็จด้วยดีเพราะพลังทีมงานของเราและเครือข่ายที่เราได้ทำงานร่วมด้วย งานยากๆที่ไม่มีใครทำหรืองานที่ใครเขาไม่รับทุกคนก็มาให้ที่พี่เบียบทำและทีมงานทำพี่เบียบก็ทำทั้งหมดเลย แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีเป็น Mister Yes มีความสำเร็จอย่างที่เห็น และอยากฝากน้องๆทุกๆคนว่าถ้าเราคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะตามมาเองค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สาม คุณธนิการเขื่อนดิน พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มงานการพยาบาลจิตเวช
สวัสดีค่ะพี่เทียนนะคะ พี่เทียนรู้สึกดีใจซาบซึ้งใจ ที่ได้มีโอกาส มาทำงานรับใช้ประชาชนและวิชาชีพพยาบาลในโรงพยาบาลน่านแห่งนี้ การได้อยู่กับทีมงานที่มีคุณภาพมีความร่วมไม้ร่วมมือและมีน้ำใจ ทำให้การมาทำงานทุกวันมีความหมายมีคุณรู้สึกมีคุณค่า ขอขอบคุณทีมงานทุกท่านที่คอยให้กำลังใจ ให้การสนับสนุน ความผูกพันนี้พี่เทียนจะจดจำไว้อยู่เสมอ และขอฝากความหวังให้ทีมงานของเราคงคุณค่าการพยาบาลด้วยหัวใจ ในการดูแลผู้ป่วยตลอดไปค่ะ
สี่ คุณจารุณีตันธนา พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ หัวหน้าหอผู้ป่วยวิกฤตศัลยกรรม
สำหรับพี่จาต้นทุนที่มีอยู่ และโอกาสที่ได้รับได้ทำงานร่วมกับพี่น้องทุกๆท่าน ในทุกสถานการณ์ทุกภารกิจ ถึงแม้จะพบกับความยากลำบาก แต่พี่จามองเห็นว่าพวกเราร่วมแรงร่วมใจและให้พลังใจแก่กันทำให้เรื่องที่เครียดๆกลายเป็นเรื่องที่สนุกสนาน แล้วพวกเราก็ผ่าน ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี เป็นสิ่งที่พี่จาประทับใจค่ะ และในโอกาสข้างหน้า ถ้าหากว่าพวกเราจะต้องเผชิญกับความยากลำบากอย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ พี่จาขอส่งพลังใจให้กับน้องๆทุกท่าน ให้ ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้ลุล่วงไปได้ดี แล้วก็ขอให้น้องทุกๆท่านมีความสุขในการทำงานทุกๆวันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ห้า คุณพิมพ์ขวัญชมนัน พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มงานการพยาบาล ผู้ป่วยออร์โธปิดิก
สวัสดีค่ะ พี่พิมพ์ขวัญนะคะ และแล้ววันเกษียณจริงก็มาถึงในวันนี้นะคะ ความรู้สึกแรกนะคะ ดีใจค่ะ ที่จะได้พักผ่อนและนอนตื่นสายนะคะ และความรู้สึกต่อมาก็ ใจหายนะคะ เพราะว่าจะต้องคิดถึงบ้านหลังใหญ่ครอบครัวใหญ่ของเราหลังนี้นะคะ คิดถึงพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะ ที่ได้ร่วมงานกันมาอยู่ในบ้านหลังนี้ และสุดท้ายก็เป็นความสบายใจผ่อนคลาย แล้วก็แฝงไปด้วยความภาคภูมิใจนะคะ เหมือนว่าเราเดินทางมายาวนานมาก แล้วก็เต็มที่กับการเดินทางทุกเรื่องทุกราวทุกอย่างนะคะ แล้วก็มีเรื่องราวดีๆผ่านเข้ามาในชีวิตมากมาย เก็บไว้ในความทรงจำนะคะ แล้วต้องขอขอบคุณทุกท่านทุกฝ่ายนะคะ ที่ได้ร่วมงานกันมา ซึ่งช่วยกันสร้างสรรค์สิ่งที่ดี อาจจะมีบางครั้งที่เราต้องขัดแย้งกันบ้าง แต่สุดท้ายเป้าหมายเราก็เหมือนกันก็คือเพื่อคนไข้แล้วก็ผู้รับบริการนะคะ สำหรับตัวเองแล้ว หลักยึดหลักคำสอนของอาจารย์หมอบุญยงวงศ์รักมิตรนะคะ ที่ว่าทำงานอย่างเต็มความรู้ความสามารถด้วยความระมัดระวังและด้วยความปรารถนาดีนะคะ ซึ่งคิดว่าคาถานี้น่าจะนำไปใช้ได้กับทุกสหสาขาวิชาชีพเลยนะคะท้ายนี้ก็ขอให้พลังและกำลังใจที่เรามีให้แก่กันและกันในวันนี้นะคะ เป็นแรงขับเคลื่อนผลักดันผลักดันให้เราสามารถทำงานก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งนะคะ โดยมีพี่ๆผู้เกษียณคอยแอบดูชื่นชมอยู่ห่างๆอย่างไม่ห่วงนะคะ เพราะว่าเราไว้ใจเชื่อใจนะคะ และขอให้น้องๆทุกท่านนะคะ จงมีความสุขกับการทำงาน มีความก้าวหน้าในการทำงานนะคะ ที่สำคัญที่สุดมีความสุขกับครอบครัวใหญ่ในบ้านหลังนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
หก คุณดวงเดือน พรหมวงศนันท์ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ กลุ่มงานการพยาบาล ผู้ป่วยอุบัติเหตุและฉุกเฉิน
สวัสดีค่ะ พี่ไก่นะคะ ในช่วงเวลาที่รับราชการพี่รู้สึกภาคภูมิใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ทำหน้าที่พยาบาลที่โรงพยาบาลน่านแห่งนี้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา การได้ดูแลผู้ป่วยและญาติได้ทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานทุกท่าน ถือว่าเป็นความสุขและความทรงจำที่ดี มีคุณค่ามากๆที่สุดในชีวิตของพี่ค่ะ ในวันนี้ในวันที่พี่ก้าวเข้าสู่วันเกษียณ แม้จะอำลาหน้าที่แต่ความรักความผูกพันต่อองค์กร เพื่อนร่วมงานและวิชาชีพจะยังคงอยู่ตลอดไป พี่ขอขอบคุณผู้บริหารที่ให้โอกาสและสนับสนุนการทำงาน ขอบคุณเพื่อนๆ พี่น้องพยาบาลที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา และขอบคุณน้องๆที่จะเป็นกำลังสำคัญในการสืบสานงานการพยาบาลให้ก้าวต่อไปอย่างเข้มแข็ง สุดท้ายนี้พี่ขออวยพรให้ทุกๆท่าน มีแต่ความสุขประสบความสำเร็จก้าวหน้าในหน้าที่การงานและเรื่องส่วนตัว มีพลังและกำลังใจในการทำงานทุกๆวันนะคะ ขอบคุณค่ะ
และ เจ็ด คุณอรัญญาสุทธิ ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ กลุ่มงานเวชกรรมสังคม
สวัสดีค่ะ พี่อนัญญาสุทธินะคะ จากกลุ่มงานเวชกรรมสังคมโรงพยาบาลน่าน ยี่สิบสาม ปีที่อยู่โรงพยาบาลน่านจนครบเกษียณอายุราชการปีนี้ พี่รู้สึกประทับใจและผูกพันกับโรงพยาบาลน่าน เหมือนเป็นบ้านหลังที่สองที่ทำให้เราได้พัฒนาตัวเอง พัฒนางาน พัฒนาองค์กร ขอบคุณโรงพยาบาลน่านที่ทำให้พี่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโรงพยาบาล ที่ผ่านมาพี่ขอขอบคุณเพื่อนร่วมงานทุกคนและทีมงานปฐมภูมิที่ทำให้เห็นถึงการทำงานเป็นทีม เห็นความสามัคคี มีการดูแลเอาใจใส่เหมือนคนในครอบครัวเดียวกัน พี่ได้มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับชุมชน ได้ดูแลคนในชุมชน ตั้งแต่เกิดจนถึงเสียชีวิต ได้เรียนรู้ประสบการณ์กับคนในชุมชน เห็นการเกื้อกูล เอื้ออาทรกัน เหมือนญาติพี่น้อง พี่ขอให้น้องๆทุกคนนะคะ รักในงานที่ทำ มีความสามัคคี และมีความสุขกับการทำงานค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผู้ที่ลาออกจากราชการในตำแหน่งพยาบาลจำนวนสี่ท่านดังนี้ หนึ่ง คุณจันยากาใจ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ ผู้ช่วยรองผู้อำนวยการฝ่ายการพยาบาลด้านบริการ หัวหน้ากลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยหนัก
สวัสดีค่ะ พี่ต้อยนะคะ หรือมีชื่อหนึ่งพี่ต้อยงาม นะคะสามสิบเจ็ดปีที่พี่ต้อยทำงานในโรงพยาบาลน่านนะคะ มันเป็นความประทับใจเป็นประสบการณ์ที่ที่จะจำตลอดไปนะคะ พี่โชคดีที่ได้เจอ ผู้บริหารที่ให้โอกาสในการทำงาน ได้เจอเพื่อนๆพี่ๆที่คอย support นะคะ ช่วยเหลือทั้งยามทุกข์ยามสุข ได้มีน้องๆนะคะ ที่ให้ความร่วมมือนะคะ เป็นทีมงานที่น่ารักในการทำงานไม่ว่าเรื่องไหนก็ตามที่เราผ่านมานะคะ พี่ก็ขอให้น้องๆ ทำงานกันอย่างมีความสุข นะคะ หากมีสิ่งใดที่พี่ต้อยเคยล่วงเกินนะคะ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจเนาะ ถ้าตั้งใจพี่ต้อยจะไม่ทำ ก็ขอให้อโหสิกรรมกันนะคะ ขอให้เก็บแต่ความทรงจำดีๆกันไว้ ขอให้มีความสุขในการทำงานนะคะ หากเจอปัญหาที่ทุกอกทุกใจนะคะ ไม่ว่าเรื่องใดก็ตามนะคะ ให้จำคำที่พี่ต้อยว่านะคะ แล้วมันจะผ่านไปได้ค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ บ๊ายบาย
สอง คุณจีรนันท์สุทธิวรานันท์ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ หัวหน้าหอผู้ป่วยกึ่งวิกฤตอายุรกรรม สาม คุณทัศนีสิรินมาศ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ กลุ่มงานการพยาบาลชุมชน และ สี่ คุณณัฐนันท์เตชะรัตนบูรณ์ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ กลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยนอก ในโอกาสครบวาระเกษียณอายุราชการของพี่ๆพยาบาล พวกเราขอจดจำและรำลึกถึงคุณูปการของทุกท่าน ที่ฝากไว้ในโรงพยาบาลน่าน ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของโรงพยาบาลน่านและจังหวัดน่าน จงคุ้มครองป้องกัน ปกปักรักษาให้ทุกท่าน และครอบครัวมีสุขภาพแข็งแรง มีสุขภาพกาย สุขภาพใจ และสมหวังในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ เครื่องแบบสีขาวคือความหวัง ความศรัทธาของคนไข้ ด้วยเกียรติศักดิ์ศรีที่ได้มาจะรักษาเทิดไว้ เมตตาปราณีมีหลักธรรม นำมาใช้ด้วยใจ ได้ชดใช้บุญคุณแผ่นดิน พวกเราคือพยาบาล